สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิตติธรา ช่วงนี้หน้าร้อนครับ ผมทำคลิปวันที่ 10 เมษายนปี 66 อากาศร้อนมากครับบ้านผมเนี่ย บางวันก็ 40 เลยแตะ 40 องศา ร้อนมาก และวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า การอนุบาลต้นพันธุ์ผักสลัดเนี่ยมันจำเป็นไหม ตรงนี้เห็นต่างได้นะครับ เพราะว่า แนวทางการทำแต่ละคนแตกต่างกัน เวลาของการทำแต่ละคนแตกต่างกัน พื้นที่แต่ละคนแตกต่างกัน ตรงเนี้ย เราสามารถปรับใช้ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปฟังใครคนใดคนหนึ่ง เราดูที่ตัวเราสะดวกแบบไหนยังไง จะง่ายกว่า มาดูครับว่าผมในส่วนของผมมีวิธีการยังไงเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ เนี่ยของผมก็เริ่มปลูกแล้วครับ ส่วนของผมเลยต้องเปิดตัวเลยครับว่าผมเนี่ยไม่มีการอนุบาลต้นพันธุ์ผักสลัด ผมจะลงกล่องจริงเลย ลงแบบนี้เลยใส่ปุ๋ยรอบเดียว แล้วก็รอเก็บผลผลิตเลย แต่หน้าร้อนเนี่ยอาจจะต้องเติมน้ำซ้ำเติมแน่นอนครับหน้าร้อนเพราะว่าผักจะกินน้ำหนักมาก ก็ต้องเติมช่วยในส่วนตรงนี้ ส่วนรายละเอียดการเติมผักเติมน้ำในช่วงหน้าร้อนเพื่อนๆเป็นถ้าเพื่อนๆมือใหม่ ลองเข้าไปดูในช่องผมครับ ผมก็จะมีรายละเอียดบอกอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเติมแบบไหนเติมเท่าไหร่ ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ไม่ยากครับตรงนี้ ง่ายเลยดูครับผมก็ลงกล่องจริงเลย เพราะผมมองว่าการอนุบาลในส่วนของผมโรงผมจะเป็นแนวยาว ผมมีหลายจุด และผมก็ไม่ได้ปลูกแค่ที่นี่ที่บ้านผมก็ปลูก ถ้าผมอนุบาลผมเสียเวลาครับ สำหรับผมนะ เพราะว่าผมทำหลายอย่าง ผมตื่นตี 4เก็บผัก ส่งผักเสร็จกลับมาที่สวน4 โมงเช้า แล้วก็จะมีฝรั่งกิมจูฝั่งนู้นไกลๆนู้นเลยนู่นนี่โรงก็หลุดยังไม่ซ่อม ก็มีไผ่ด้วย ที่เราต้องดูแลหลักๆ ก็จะเป็น ผักกับฝรั่ง ถ้าผมอนุบาลด้วย ผมก็จะเสียเวลาอีกเยอะ เพราะว่าผมปลูก 5 วันครั้ง ครั้งละประมาณ 40-50 ลัง เพราะการเพาะเมล็ดของผม ผมไม่ได้นับเมล็ด ผมโรยเลยมันก็จะมาแบบนี้ นี่1รุ่น นี่1รุ่นทำไมตรงนี้มีเยอะโรยแล้วทำไมผิดพลาดหรือเปล่าครับ ตรงนี้มีลูกสวนขอด้วย ขอไปปลูก20 ลัง ผมก็เลยทำเพิ่มมาอีก นี่ 1 2 3 3 6 18 อันนี้คือ180ต้น บวกอีก12 192 ต้น ตาย 4 5 เหลือประมาณนับกลมๆ180 ตรงนี้เพราะว่าฟองน้ำผมใช้ฟองน้ำ ก่อสร้างและฟองน้ำร้าน 20 บาท มา ใช้ในการ คีบเมล็ดลง ผมจะใช้แบบนี้ เพราะว่าผมจะเน้นประหยัดต้นทุน ถ้าผมใช้ฟองน้ำสำเร็จรูปที่ซื้อมา ก็เป็นการ จ่ายแพง ผมก็เลือกเอาแบบราคาถูกก็มาตัดเอาเอง ตรงนี้ทำไมผมต้องใช้ต้องปิดไว้ เอาออกได้ไหมเอาออกได้ แต่ว่าถ้าเอาออกมันจะมีช่องว่าง พอมีช่องว่างมันก็จะมีพวกตะไคร่น้ำสีเขียวๆขึ้นมา ในบริเวณตรงนี้มันก็จะแลดู ไม่สวย ตรงนี้อย่างของผมเนี่ย ต้นไซส์นี้ผมก็ปลูกนะ ถ้าผมเติมน้ำเติมปุ๋ยเสร็จแล้วผมก็ปลูกถ้ามีเวลา เพราะผมไม่รอว่าต้องถึง14วันหรอก ไม่รอว่าต้องอายุเท่านั้นเท่านี้ บางทีผมลืมเติมน้ำบางทีนะผมทำหลายอย่างลืมเติม รากพวกเนี้ยก็จะขาด รากขาดปลูกได้ไหมปลูกได้ครับ ไปปลูกเลย ไม่กี่วันหรอกครับแป๊บเดียวเดี๋ยวรากเขาก็งอกยาวขึ้นมาเต็มเอง ตรงนี้ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมากว่า รากขาดปลูกได้ไหม สิ่งที่ไม่อยากให้ปลูกเลยจริงๆเนี่ยคือแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ ต้นโตหมดเลย พอตัวนี้มาแคระแกรนอันเนี้ยไม่ต้องปลูกหรอกครับ เห็นเด็ดออกไปเลย ปลูกไปเสียดายปุ๋ยครับอย่างเงี้ย ต้นอื่นเขาโตหมดเขาโตหมดมันก็มีมั่งนะครับ ที่มันไม่สมบูรณ์ เนี่ยเอาออกเลยครับแบบเนี้ยไม่ต้องปลูก ถ้าไปปลูกเสียเวลาครับ ผมไม่อนุบาลผมลงกล่องจริงเลย เพราะผมทำเยอะทำหลายอย่าง ถ้าอนุบาลผมมองว่าผมเสียพื้นที่ต้องนำมาอนุบาล ผมปลูกเลย รอขายเลยอย่างเดียว มันง่ายสำหรับผม ผมเลยเลือกทำแบบนี้ ส่วนเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ถามได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมทำผักไฮโดรมาก็ 4 ปีเต็มเข้าปีที่ 5 แล้วครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ปัญหาต่างๆ ก็เจอมาเยอะครับ ก็เลยมีเวลาก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูครับว่าการทำผักไฮโดรเนี่ยมันไม่ได้ยากเลย ผมไม่เคยมีการวัดค่าน้ำครับ น้ำที่ปลูกของผมเป็นน้ำธรรมชาติ ลูกสวนน้ำบาดาลน้ำประปา เราปลูกกันแบบนี้ไม่วัดค่าน้ำใส่ปุ๋ยครั้งเดียว เก็บผลผลิตขาย ง่าย ๆกันเลย ทำแบบนี้ก็มีรายได้ครับ ผมไม่เคยมีเครื่องมือหรอกครับ ไม่ต้องถามผมนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์เลยว่า ค่า EC น้ำตอนนี้เท่าไหร่ผมไม่เคยมีเครื่องวัดนั่นหรอกครับ แล้วผมก็ไม่สนใจด้วย ผมปลูกแบบนี้มีรายได้มีขายเป็นพอจบครับ ผมเน้นรายได้ ไม่เน้นหลักการ เพราะผมทำอย่างนี้มานานแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ